จังหวัดตรังก็เป็นแหล่งที่มีพยูนอาศัยอยู่มากที่สุดในประเทศไทยนะครับรวมทั้งยังมีเอกลักษณ์ทางวิถีชุมชนอีกหลายอย่างนะครับให้เจ้าของร้านเสื้อผ้าเนี่ยเขานำมาต่อยอดสู่ลายกางเกงนะครับเป็นสินค้าสร้างชื่อและก็ประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังให้กลุ่มนักท่องเที่ยวด้วยครับ ผลิตภัณฑ์จากฝีมือคนรุ่นใหม่ทั้งกางเกงเสื้อผ้าพันคอครับใช้ผ้าไหมอิตาลีพิมพ์ลายพยูนเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดตรังนะครับแล้วก็มีลวดลายปลาทรงหัวใจได้รับแรงบันดาลใจมาจากงานวิวาใต้สมุทรที่ขึ้นชื่อระดับโลกแล้วก็หมู่บ้านชาวประมงเกาะลิบงที่ยังคงรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมอย่างงดงามนะครับและลายลูกแก้วที่เป็นลายเฉพาะของผ้าทอนาหมื่นสีภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวตรังนะครับรวมไปถึงมีหอนาฬิกาดอกสีตรังแล้วก็ลูกลม นี่เป็นจากจุดเริ่มต้นที่เคยผลิตเพียง100ตัวครับแล้วก็มีเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวเนี่ยมาอุดหนุนจนขายหมดเกลี้ยงนะครับจากนั้นความนิยมของแบรนด์ก็เติบโตอย่างต่อเนื่องใน1ปีครับขยายลายสินค้าเพิ่มเป็นเสื้อยืด oversize 2ลายผ้าพันคอแล้วก็กางเกงลายใหม่นำโดยนายนพชัยเรียบร้อยอายุ30ปีครับแล้วก็นางสาวสุภานิชแก้วละเอียดนางสาวกมลรัตน์จูห้องทั้งหมดเป็นกลุ่มเพื่อนสมัยมัธยมนะครับมารวมกันทำกางเกงพยูนเพื่อผลักดันซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดตรังนะครับเกิดเป็นแบรนด์วินที่นำเรื่องราวของจังหวัดตรังเนี่ยมาเล่าใหม่ผ่านผืนผ้าแล้วก็ลายเส้นศิลป์เหล่านี้ครับ
ก็มีลูกค้าทั้งต่างชาติทั้งไทยเลยครับ เนื่องจากปีที่แล้วครับเราได้รับการติดต่อจากสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยครับผมติดต่อไปโชว์งานแสดงที่นั่น ก็ทำให้เราได้ฐานลูกค้าประเทศญี่ปุ่นเข้ามาด้วย แล้วก็ล่าสุดครับผมที่งานที่สปปลาวครับกงสุลไทยประจำประเทศลาวครับก็ติดต่อเราไปโชว์ที่งาน แล้วก็ได้ลูกค้าสปปลาวกลับมา แล้วก็มีลูกค้าต่างชาติเข้ามาประปรายเลยครับช่วงนี้ครับ
กางเกงราคาเริ่มต้นตัวละ249 บาทนะครับแล้วก็ผ้าพันคอราคา139 บาทนี่ถือเป็นผลงานที่ไม่ใช่แค่ดีไซน์ที่สวยงามนะครับแต่ว่าหัวใจของแบรนด์ก็คืออยากจะให้ผู้คนทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับได้รู้จักจังหวัดตรังในอีกมิติทางด้านของวัฒนธรรมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่อบอุ่นแล้วก็จิตวิญญาณแห่งศิลปะของคนท้องถิ่นนะครับเหมาะเอาไว้เป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีอีกหลายจังหวัดนะครับคุณผู้ชมที่เขานิยมนำลวดลายข้าวของที่เป็นของดีขึ้นชื่อนะครับเอามาสร้างสรรค์เป็นลายเสื้อผ้าลายกางเกงต่างๆกันนะครับรอให้นักท่องเที่ยวที่มีโอกาสไปเที่ยวแต่ละจังหวัดนั้นได้อุดหนุนกันแล้วก็จะได้รู้จักเรื่องราวของแต่ละจังหวัดผ่านลวดลายเสื้อผ้าที่สวยงามอีกแบบครับ